แล้วมันอ้วนอีห่านี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พ่อๆ ก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพากันมาถามหาน้องเท่าพี่น้องเอ้ย น้องเท่าก็จักสิอัน จักอยู่ไส ก็สิพากันย่างต่อ อันนี้ก็คือน้องอันหญ้าโฟซีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีงัวเถิกโตบักใหญ่หนึ่งสองโต อันงัวไผใส่อยู่เทิงนะ
งัวมาทางหน้า
เจ้าน่ะมีสองโตนี่
นี่สองโตนี่ ตายเบิดดิ
เถิกใหญ่อีหลีอะหรอ ป้าฮัม
โอ้ ได้เขียดบ่ฮัม
โอ้ย คุบเขียด
เออ เอาเมื่อยของฝนเด้อ
โอ้ย หาเขียด
เออ โอ้ย สลัดเท่า หาเขียดสลัด
กบน้อย โอ้ย กบน้อย
หาเขียดสลัดเท่า
ไปไปไปยัง
มึงนี่ดูหาคือพอมึงเนาะ
ไปปะ
ไข่
เอาใส่ก็ใส่ เอาใส่ ถ้าบ่ใส่ก็บ่แล้ว
มาทางเว้าเถอะ เอากระเสียบไผ่ก็ลงมาชุ่มเลย
หาอยู่พี่ หาแมวอยู่
อันนี้ค่อยลอยไปใส่จ้ะ
มันขึ้นมาหาหลิน
พากันนอนเพิ่น ชุเพิ่นพากันนอนอยู่เถียงนาตลอดแล้งตลอดฝนพี่น้องเอ้ย
มาพี่แจน
พูน ถ้าผู้ไปกินหมากแตงแล้วบ่าว ผู้ไปกินหมากแตง ผู้ไปกินหมากแตง เอาพี่มาพี่
แม่ นี่บ่
ฮะ
นี่บ่
เออ เออ ไปพี่น้องพัก น้องเลิกอยู่ละบ่าว อยากกิน พากันย่างพี่น้อง เอารถมาจอดไว้แล้วก็เลยพากันไป บอกแล้ว กันเราก็อยู่เถียงอยู่ ฝนตกห้ำพี่น้อง มาเอาเท่าฝนตกห้ำบาด ขาวกำลังเขียวกลุ่มกองเลย ฝนตกลิ้นพากันมาเอาเท่าพี่น้องเอ้ย บัดตอนออกแต่เฮือนน่ะบ่ได้มีฝนบ่ได้มีหยัง บัดพอมาฮอดเถียงอันละบ่าวแล มีฝนพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็ยังอยู่ในแอวในปาดนาเขาปลาลายลีเนาะ โอ้ยพี่น้อง ฝนตกแฮงพี่น้อง จักแหละ ขอแต่ว่าอย่าแห้งก็แล้วกัน
แดง แดง แดง
มาฮอดเฮือนพี่น้อง มาฮอดเฮือนพอดี พอดีฝนตกห้ำ เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ก็ได้บ่หลายเลย แต่ว่าตอนเอาในแมงแทนบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าฝนตกเลยอันบ่ได้ถ่าย เอ้า บัดทางนี้ผักขาวเขียว บัดทางนั้นผักคือเป็นหนองในนั้น เพิ่นดำแบบใดเนาะ เรือมาทันได้เขียว คือว่าดำมื้อเดียวกัน ฝนตกแฮงพี่น้อง จนน้ำไหลล้นทางออกเลย ได้บ่หลายปานใดเนาะ ลูกชายก็เปียกแม่ก็เปียกเปียกเบิดเลย พอไปฮอดน้องเท่าบ่พ้นตกพอดีก็เลย ได้เอาได้น้อยเดียวหนึ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ฤดูฝนเนาะฤดูฝนตกลินเจ้าหน่อยเดียวบึเดี๋ยวอีบ่กี่มื้อก็เดี๋ยวได้ห่อข้าวแล้วพี่น้อง ห่อข้าวประดับดินเนาะ ห่อข้าวอันนั้น ห่อข้าวประดับดิน บักหลายเห็นอะไรลูก มาก็พากระเปียกเปื้อนหา อาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ยโอ้ ข้าวกำลังเริ่มเขียวเนาะนาทงไผทงมันกำลังเขียวกลุ่มกองขึ้น บ่นั่น อีบ่กี่เดือนก็เดียวก็ ข้าวเหลืองเต็มทุ่งอีกเลยเนาะพี่น้องข้าวเหลืองเต็มทุ่งแล้วก็ สิได้เกี่ยวต่อไปก็สิได้ เหลือแต่ต่อเขาเนาะช่วงนี้ก็ ยามฟ้ายามฝน กกอันนี้นะพ่อน้องแท้นั่น ตัด จูดแล้วเทื่อหนึ่งป่านนี้ก็มาขึ้นใหม่อีก แบบ หนาบ้านพ่อแม่น้องแทน ฝนตกเลย แล้วก็แกงฝนมา FC ถามเนาะถาม ว่าอันน้องแคทเป็นลูกของไผน้องแคทเป็นลูกของเจดำเนาะ นี่แหละคือคำตอบเดี๋ยวสิเมื่อถามเพิ่นอีกทีพี่น้องเอ้ย ฟ้าน้ำแห้งอันฝนตกแห้งจนน้ำไหลทางเนาะ แข่งมาแบบนี้ตากฝนแบบนี้แม่แทนสิเป็นหวัดบ่เนาะเอา กบเขียดก็เริ่มฮ้อง ฝนตกก็ได้ ไปเอาเท่าก็ได้บ่หลาย ได้น้อยเดียวนึงฝนตกก็แตกไผแตกมันเลย น้องอันแม่น้องจามี่ก็เมื่อเฮือนเพิ่น ฝนตกลัดทางโอ้ย ได้กินหลายโพดโพโดย ลูกชายก็เบิ่งนำแหน่ซะ คุณย่าปะลุงกันลูก หล่าเอ้ย หล่า คุณย่าปะลุงก่อน เบิ่งคน หัวก็ยังเปียกอยู่นี่ ฮะ มักแฮงผ้าห่มผืนนี่นะ มีผืนเดียวแล้วเพิ่นมักแฮง โอ้ กินยังบ่ได้ออกนมอยู่ 2 ปี 2 ปี 8 เดือน 9 เดือนเลย ยังบ่ได้ออกนมอยู่ เฮ้ย โพดโพ ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะ ฝนตกลัดทางไปเอาเทา โอ้ย จะแม่นสาด ถูหญ้าปะลุงก่อนได้ไหม กินนมเล็กตะซอย พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ไปซื้อมาให้เพิ่นลังหนึ่ง กินนมเล็กตะซอย โอ้ย หมาน้อยเอ้ย หมา บ่นอนก็อาจสิอันนั้นแน่เนาะ เพราะว่าบ่ได้อันนี้ ทะเลกระเทอะ เทิงหัว บ่นอน ฝนก็ตกลัดทางไปเอาเทาก็ได้บ่หลาย อยากนอนแฮง ถ้าแม่บ่นอนนำน่ะ เพิ่นบ่ได้นอนนำใด๋ เพิ่นบ่ได้นอน ต้องให้แม่นอนนำแต่ละมื้อนะ ถ้าแม่ลุกเพิ่นก็ลุกนำโลด ถ้าแม่บ่นอนนำนี่เพิ่นลุกมาเพิ่นงมหาบ่เห็นนี่คือเพิ่นไห้เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ยามมื้อเช้าคือกัน ยามมื้อเช้านี่แม่ลุกลงลุกนึ่งข้าวนี่ เพิ่นก็สิตื่นโลด ตื่นนำก้นแม่ โอ้ย บังหน้าตัวเองไว้ โอ้ย อ่ะ โยกกินดีๆ ติมัมนะ โยกกินดีๆ อ่ะ โยกกินดีๆ แทนก็ฮ้องก็อันนั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเจ็บท้อง จุกท้อง เพิ่นฮ้องก็กินข้าวเนาะ น้องแทนเพิ่นฮ้องก็กินข้าว เพิ่นบ่ได้เมือเลี้ยงงัว มื้อนี้ก็เพิ่นบ่ได้เมือ ปล่อยเฒ่าแม่เนาะ ปล่อยไว้ให้เฒ่าแม่เลี้ยง อิ่มบ่ หึ อิ่มบ่ลูก เบิ่งนมอีก โอ้ เสื่อนี่เอาออกมาปูให้พ่อน้องแทน อันนี้ก็คือเสื่อของพ่อแม่ยัดเนาะ พ่อแม่เพิ่นเก็บไว้ให้ยัด อยากถ่ายคลิปว่าซะ แม่ถ่ายคลิปว่าซะ นมเล็กตะซอยน่ะ กล่องใหญ่หนึ่งเนาะ เทื่อละกล่อง เทื่อละกล่องกะเต้าอันนี้แหละ เต้าที่เพิ่นกินอยู่นี่แหละ กะเทื่อละเต้า วานนี่ไปซื้อลังหนึ่ง ลังหนึ่งผัดบ่มีลังใหญ่ ได้แต่ลัง มีลังน้อย ก็เลยเอาลังน้อยซะเนาะ ยังบ่เอานมอยู่ สิกินจนไปหาผู้สาวพู้นบ่ บ่ลูกหลาน บักหลาสิกินไปหาฮอดผู้สาวพู้นบ่ บ่เว้าหยังหลายนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจทั้งฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศ ทั้งประเทศไทยเนาะ บ่เว้าหยังหลาย ยายห่าง